สวัสดีครับ ผมจะมาสุ่มนารูโตะนะครับ ผมหมดไปเยอะมากๆเลยอ่ะ ผมหมดไปไม่รู้อะไรแล้วอ่ะ ไอ้เหี้ย แค่อันเดียวเองอ่ะ มาอัดคลิปไว้แล้วไอ้เหี้ย ถ้ามึงไม่ได้แล้วก็กูจะส่งรายงานการีน่า มา เกลือหนึ่งที เป็นไง โคตรคนพันเกลือไอ้เหี้ย อ่ะ มา โอ้ แม่งเอ้ย แม่งเอ้ย อ่ะ ได้อีกทีอยู่ มา ขอร้องนะ เอ้ย เฮ้ย มาแล้ว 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 ไอ้สัส มาแล้ว เฮ้ย มาแล้วเว้ย นี่ไง นี่ไง โอ้โห แม่งหมดไปกี่พันแล้วเนี่ย น่าจะพันนิดๆนะ ดูทรงแล้ว อ๋อ มาแล้วนี่ไง นี่ไง นี่ไง <laughs> นารูโตะนะ นารูโตะนะ เฮ้ย เชี่ย กูได้แล้วเว้ย สัตว์ กูได้แล้ว